สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพบกันนะคะในวันอังคารที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีตลาดนั้นปรับตัวลดลงค่ะโดยมาปิดตลาดนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดสามเก้า จุดนะคะ ลดลง สามจุดสองศูนย์ จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่เก้า ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทปิ่นทอง อินดัสเทรียลพาร์ค จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น พี ไอ เอ็น นะคะ หรือปิ่นนั่นเองค่ะ ราคาหุ้นปิ่นวันนี้นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบชวนติดตามนะคะหลังจากที่ทำผลงานปี ห้าหก นั้น นิวไฮ ค่ะ สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับมีการปันผลนะคะ ในอัตรา ศูนย์จุดห้าเก้า บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ราคาหุ้นปิ่นนะคะ ก็ขยับขึ้นมานะคะ แตะระดับ เจ็ด ได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ ขณะที่ทางด้านของผู้บริหารปิ่นทองนะคะ นายพีระปัทมวรกุลชัยค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ หรือว่า ซี อี โอ ของปิ่นทองนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บริษัทนั้นประสบความสำเร็จในการผลักดันการเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยสามารถทำกำไรได้สูงที่สุดนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทค่ะ โดยมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีรายได้รวม สามพันสามสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ซึ่งปัจจัยที่หนุนนะคะ มาจากศักยภาพของการดำเนินธุรกิจของปิ่นทองนะคะ ที่มีความโดดเด่นในด้านทำเลที่ตั้งโครงการ นิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตพื้นที่ อี อี ซี ค่ะ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนของประเทศ ตลอดจนการนำแนวคิดการพัฒนาโครงการนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลช่วยดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติ ที่ต้องการเข้ามาลงทุนตั้งฐานการผลิตในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองค่ะ ส่งผลให้ยอดโอนที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ไร่นะคะ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนค่ะ ขณะที่การดำเนินงานในกลุ่มธุรกิจ Recurring Income ในรอบปี หกหก นะคะ สามารถผลักดันอัตราการเติบโตของรายได้ จากระบบสาธารณูปโภคนะคะภายในโครงการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะและก็มีรายได้จากโรงงานเช่าและคลังสินค้าที่มีจำนวนผู้เช่าเต็มทุกหลังรวมถึงรายได้จากการขายไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่เริ่มรับรู้รายได้เข้ามาค่ะ พร้อมกันนี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะคะจึงมีมติการอนุมัติจ่ายเงินปันผลในงวดกำเนิดงานปี หกหก ค่ะในอัตรา ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะคะคิดเป็น Dividend Yield ค่ะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยจะกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด ค่ะส่วนเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซี อี โอ ของปิ่นทองนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าบริษัทยังมุ่งผลักดันการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนปัจจัยสนับสนุนก็มาจากการย้ายฐานการผลิตของนักลงทุนต่างชาติเพื่อบริหารความเสี่ยงด้านความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองนะคะรวมไปถึงการขยายตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยซึ่งส่งผลดีต่อความต้องการซื้อที่ดินเพื่อใช้เป็นฐานในการผลิตที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะจึงตั้งเป้าหมายนะคะยอดขายและก็ยอดโอนที่ดินเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะหรือคิดเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่โดยณสิ้นปี หกหก บริษัทก็มียอดขายที่รอรับรู้รายได้นะคะหรือมี backlog จำนวน หนึ่งร้อยแปด ไร่ค่ะแล้วก็มียอดจองนะคะหรือ Pre-sale จำนวน สามร้อยสามสิบสี่ ไร่ที่คาดว่าจะทยอยโอนทั้งหมดในปีนี้ค่ะรวมไปถึงกลุ่มธุรกิจ Recurring Income นะคะจะเห็นการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญที่ช่วย ขับเคลื่อนผลการดำเนินงานในปีนี้ให้เติบโตได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะสำหรับภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะปิ่นทองก็ปิดอยู่ที่ระดับ เจ็ดบาทห้าสตางค์นะคะบวกไป เก้าสิบ สตางค์หรือว่าคิดเป็น สิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองร้อยหนึ่งจุดศูนย์เก้า ล้านบาทนะคะและนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมฝากติดตามต่อนะคะได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะแล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซส์หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ